สวัสดีครับเพื่อนๆผม adpok นะครับ เดี๋ยววันนี้ adpok ก็จะมาบอกวิธีการเลือกซื้อ CPU ยังไงให้ FPS ได้สูงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันเลยครับว่ามันมีเทคนิคยังไง โอเคครับ ไปกันเลย อันดับแรกนะครับให้เราสังเกตที่ง่ายๆก็คือเวลาเราเลือกซื้อ CPU นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นเช่น Intel Core ไอ เก้า เนี่ยที่ความเร็วสูงสุดมันจะวิ่งอยู่ที่ ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ บอกเลยว่าเร็วแรงมากๆเลยนะครับ ยิ่งความเร็ว Single Core มากเท่าไหร่ผมมันก็ยิ่งทำให้ frame rate ในเกมสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเพื่อนเลือกตัว Intel Core ไอ ห้า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแบบใกล้ๆตัวกันเลยผมเช่น ไอ ห้า เก้าสี่ศูนย์ ไอ ห้า เก้าห้าศูนย์ ไอ ห้า เก้าหกศูนย์ ยิ่งตัวเลขรหัส CPU ยิ่งสูงเนี่ยมันก็ยิ่งประมวลผลไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม เช่น เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก และถ้ามันมีรหัส K ต่อท้ายเนี่ย เช่น เก้าหกศูนย์ศูนย์ เค เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เทอร์โบในการ boost ของ CPU มันสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็ทำให้ frame rate ในเกมสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเนาะก็เพื่อนก็เลือกตามนี้เลย หรือว่าถ้าเพื่อนไม่รู้สเปคว่ามันวิ่งที่เท่าไหร่เนี่ยก็ดูที่ตัวเลขสองตัวหน้านะครับ ก็เช่นเป็น เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก นะผม นั่นก็แสดงว่าไอ้ตัว เก้าหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยตัวความเร็วในการประมวลผลเนี่ยมันสูงกว่าตัว เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับเนาะต่อมาดูยังไงว่ารุ่นไหนแรงที่สุดนะครับ ถ้าแบบดูรุ่นไหนว่ามันแรงที่สุดเลยนะครับ ถ้าเป็น Intel ก็จะเป็นตัวรหัส K ลงท้ายเลยนะครับ เพราะว่าตัวรหัส K ลงท้ายเนี่ยความเร็วในการประมวลผลพื้นฐานกับความเร็วในการบูตเนี่ยมันก็จะสูงกว่าตัวธรรมดาอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ความเร็วในการประมวลผลโดยรวมเนี่ยมันเร็วแรงกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ปั่น FPS ได้สูงนั่นเองเนาะ ต่อมาแล้วเมนบอร์ดตัวไหนเนี่ยที่มันรองรับกับตัว CPU Intel รหัส K นะผมปกติเนี่ยถ้าเราไม่ใส่กับเมนบอร์ด Z หรือว่าเราไม่ได้ overclock นะครับ ตัว CPU ที่มันมีรหัส K เนี่ยมันก็จะวิ่งค่าเดิมๆของมันอยู่แล้วนะนะครับผม เช่นมันวิ่งประมาณ ห้าจุดศูนย์ มันก็จะวิ่งประมาณ ห้าจุดศูนย์ ถ้าเราไม่ได้ overclock นะครับผม แต่ถ้าเราอยากให้มันวิ่งที่ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง เนี่ยเราก็ต้องจับใส่เมนบอร์ดตระกูล Z นะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดตระกูล Z เนี่ยมันจะสามารถเร่งความเร็ว CPU ได้ แล้วก็พวกภาคจ่ายไฟระบบการจ่ายไฟเนี่ยมันก็จะดีกว่าพวกตระกูล เอส สี่หนึ่งศูนย์ บี สี่หกศูนย์ อะไรอย่างนี้นะครับ เนาะแล้วเลือก CPU ตัวไหนเนี่ยที่มันเหมาะสมกับเกมนะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกดูเกมที่เพื่อนเล่นนะครับ ว่ามันกิน CPU ประมาณกี่ core กี่ thread ก็ดูเว็บใน YouTube นะครับผมก็พิมพ์ตัว CPU ไปนะครับว่าเกมที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยมันกิน CPU กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าผมแนะนำเลยนะครับผมวางมาตรฐานไปเลยก็จะเป็นตัว Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ นะครับ บอกเลยว่ารองรับทุกเกมในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตได้ยาวๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อนเล่นตัว CPU Intel รหัส K นะผมก็แนะนำเป็นชุดน้ำสองตอนถึงสามตอนขึ้นไปนะครับ มันก็จะระบายความร้อนได้ดีกว่าเย็นกว่า แล้วก็ทำให้ตัว CPU เนี่ยมันแสดงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับเนาะเพื่อนๆก็น่าจะ นึกภาพกันออกนะครับผมว่าควรจะเลือกซื้อ CPU ยังไงที่มันปั่นเฟรมปั่น FPS ได้สูงๆหรือว่า frame rate ได้สูงๆนะครับ และถ้าเพื่อนๆไม่มีเงินนะครับ เพื่อนๆก็จะไม่ได้ FPS ที่สูงนะผมว่ายิ่งเงินสูงเพื่อนๆก็จะสามารถทำ frame rate ได้สูงนะผมเช่น ซื้อ CPU ได้แรงขึ้น ซื้อการ์ดจอได้แรงขึ้นนั่นเองนะผมทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปเลยนะครับผมเพื่อนๆวางมาตรฐาน CPU ไว้เนี่ยเป็น Core ไอ ห้า นะครับผมและเอางบที่เหลือเนี่ยไปลงการ์ดจอมันก็ยิ่งทำให้ frame rate เนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนอยากได้ frame rate ที่สูงขึ้นจริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็เอาเงินไปลงการ์ดจอจะเห็นผลมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนเนี่ยเอ้ย adpok บอกว่าถ้าซื้อ CPU ไอ ห้า ที่มีรหัส K มันจะได้ frame rate สูงขึ้น แต่การ์ดจอของเพื่อนเนี่ยใช้เป็นตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ใช่ไหมแล้วเพื่อนไปเปลี่ยนแค่ CPU เนี่ยมันก็จะไม่เห็นผลนะครับ เพื่อนๆก็ใช้เป็น Core ไอ ห้า มาตรฐานไปเลยนะผม ไอ ห้า Gen สิบ เนี่ยแล้วเพื่อนๆเอางบที่เหลือเนี่ยไม่ต้องแบบไปหวังไปพึ่ง ไอ เจ็ด แล้วตัว frame rate มันจะสูงขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่นะเพื่อนๆเอางบที่เหลือเนี่ยไปลงการ์ดจอมันจะทำให้ frame rate สูงมากยิ่งกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกันอีกรอบนะครับผมถ้าเพื่อนอยากได้ CPU ที่ปั่น FPS ได้สูงๆเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเลือกซื้อ CPU ที่มันมี core clock สูงๆนะครับผมเช่นวิ่งอยู่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง หรือว่า สี่จุดแปด สี่จุดเก้า เนี่ยบอกเลยว่าเพื่อนๆจะได้ frame rate ที่สูงไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเค ครั้งหน้า adpok เนี่ยจะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ adpok ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย